สวัสดีครับ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนวัดนาหนอง จะมาร้องเพลงฉ่อย ขอเชิญรับชมและรับฟังครับ
เอิงเอยชาเอิงเอย สวัสดีจะสวัสดี ฉันเป็นคนนาหนองเหมือนใครใคร วันนี้ผมอยากจะมาเล่า เรื่องราวของเราชาวนาหนองไง นาหนองไงและนาหนองไง
ของดีที่นี่มีมากมายสินค้าหลากหลายที่ถูกใจผ้าจกไทยยวนลวดลายสวยใส่แล้วดูรวยความเป็นไทย
เป็นไทยและความเป็นไทย
มีกะละแมแสนอร่อย มากินบ่อยๆเราจะติดใจ มีสถานที่ท่องเที่ยว ขอเชิญแม่เที่ยวเข้ามาได้ เข้ามา
ได้แล้วเข้ามาได้
มีตลาดชาวไทยยวนผู้คนต่างล้วนผู้ของกลับไป มีผักที่ปลอดสารพิษกินแล้วดวงจิตจะสดใส
สดใสและสดใส มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้ให้จิตสงบไง มาเถอะมาเที่ยวกัน มาเที่ยวบ้านฉันเราจะติดใจ
ติดใจและติดใจ เอชา เอชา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 น้อยแม่
ขอบคุณครับ